ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป 12 ราศีในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2563 สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสำหรับเดือนนี้ก็อยากจะบอกว่า Happy Birthday to you นะคะ ขอให้มีความสุขกับชีวิตในเดือนเกิดมากๆนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สุขสมหวัง มีคนที่รักรายล้อมรอบตัว แล้วก็ขอให้พบเจอกับคำ guideline ดีๆนะคะสำหรับเดือนนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เกิดในเดือนนี้ รวมทั้งทุกๆคนที่ติดตามช่องของแม่หมอเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของดวงรายเดือนตุลาคมนี้ว่าเจ้าของวันเกิดราศีตุลในเดือนนี้นะคะ คุณจะมีชีวิตเป็นเช่นไรกันบ้าง ดูได้ทางลัคนานะคะ ใครที่ทราบว่าตัวเองลัคนาตุลก็สามารถดูได้ หรือใครที่ไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูตามวันเดือนเกิดที่แม่หมอลงไว้ด้านล่าง ว่าคุณเป็นคนราศีตุลหรือเปล่านะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องโดยรวมในเดือนนี้นะคะ มองว่าความรู้สึกและอารมณ์ของคนลัคนาราศีตุลช่วงนี้จะแฮปปี้หลั่นล้ามีความสุข อะไรก็ตามนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณอยากจะกลับไปพบเจอครอบครัว พบเจอคนที่คุณรัก หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตช่วงเดือนนี้จะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ จะรู้สึกสมหวัง สมดุล อะไรก็เหมือนเสกได้ดั่งใจหวังนะคะไพ่เมจิกเชียนขึ้นมานะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่แฮปปี้ที่สุดของคุณเลยทีเดียว และถึงอย่างนั้นนะคะมันอาจจะมีราชาดาบขึ้นมา หมายถึงคุณน่ะจะมีความหนักแน่นมั่นคงเด็ดขาด ตัดสินใจอะไรอย่างเด็ดเดี่ยวในเรื่องบางเรื่องที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับเดือนนี้นะคะ มองว่าอาจจะมีสินน้ำใจจากคนรัก คนที่ให้ความห่วงหาอาทรกับคุณนะ อาจจะเป็น ของขวัญวันเกิดหรือเปล่า <laughs> อาจจะหมายถึงเรื่องนั้นหรือเปล่านะ อาจจะมีการเดินทางนะคะ หรือว่าการที่มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นของขวัญ หรือว่ารายได้ อั่งเปา แต๊ะเอีย อะไรพวกนี้หรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะ ซองแดงซองขาว เอ้ย ไม่ใช่ซองขาวสิ ซองแดง <laughs> แล้วก็เหมือนแบบช่วงเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ อาจจะมีในเรื่องของของขวัญบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นจ็อบเล็กๆน้อยๆ อะไรพวกนี้ พอให้มันชุ่มชื่นหัวใจให้มีกระตังติดกระเป๋ากันไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีรายได้จากการที่คุณเดินทางไปที่ต่างๆ หรือว่าอาจจะไปทำงานไปสร้าง connection อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้ค่ะอาจจะมี คนที่เป็นสุภาพสตรีที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะอาจจะเป็นเจ้านายผู้หญิงหรือว่าอาจจะเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในสายงานของคุณนะคะให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนในชีวิตนะคะและอาจจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเรื่องราวต่างๆนะคะเหมือนมีคนหยิบยื่นถ้วยมาให้แบบอัศวินถ้วยนะคะให้คุณนั้นได้รับมิตรไมตรีได้รับความสุขในเรื่องของการงานแต่ถึงอย่างนั้นก็ขอให้ระวังการแทงข้างหลังของเพื่อนในสายงานหรือแม้กระทั่งคู่แข่งศัตรูคู่อาฆาตทั้งหลายนะคะอาจจะเป็นคู่แข่งทางการค้าอะไรพวกนี้นะมันเหมือนกับว่ามีไพ่5ไม้5ดาบขึ้นมาซึ่งมันหมายถึงการขัดแย้งการขัดแข้งขัดขาการไม่ลงรอยการแทงข้างหลังหรือว่า ด้วยความที่คุณได้รับการสนับสนุนดีในเดือนนี้อาจจะมีคนหมั่นไส้อาจจะมีคนพยายามเลื่อยขาเก้าอี้อยู่ลับหลังอะไรประมาณนี้ขอให้ระวังนะคะระวังตัวไว้นิดนึงคนที่มาดีอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดยังไงก็อาจจะไม่ได้หมายถึงให้ระแวงทุกคนเกินไปนะแต่หมายถึงให้แบบ save ตัวเองนิดนึงอะค่ะบางทีอาจจะไม่ต้องไว้ใจใครมากจนเกินไปเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเขานั้นมันเป็นอย่างที่เราเห็นในเบื้องหน้าหรือเปล่าเนาะส่วนในเรื่องของความรัก คนที่ยังโสดอยู่นะคะ ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะมีช้อยมีคนเข้ามาขายขนมจีบมีตัวเลือกเข้ามานะคะให้คุณรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจมีความรู้สึกแบบเป็นเหมือนราชินีไม้นะคะที่ไปไหนก็มีแต่คนให้ความสนใจมีคนรู้สึกว่าแบบเป็นคนที่ดูเป็นราชินีอะดูแบบ แหมอยู่เหนือทุกคนนะฉันเลือกได้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็อารมณ์แบบคุณอาจจะรู้สึกซีเรียสนิดนึงอะเนาะแบบเป็นคนที่อยู่ในฐานะผู้เลือกจะต้องตัดสินใจยังไงดีจะเอาคนไหนดีหรือว่า จะเลือกใครดีนะมันแบบตัดสินใจไม่ถูกอะไรประมาณนั้นเนาะก็เรียกได้ว่ามีคนเข้ามาขายขนมจีบนะคะสำหรับชาวโสดทั้งหลายในลัคนาราศีตุลนะคะช่วงนี้ก็อาจจะต้องเตรียมช้อยเตรียมเลือกอะไรประมาณนี้เอาไว้นะคะก็ตัดสินใจให้ดีค่ะเพราะเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะและมีคนเข้าหาค่อนข้างจะเยอะส่วนคนที่มีคนคุยนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันแบบมี passion ต่อกันมากยิ่งขึ้นมันมีการคุยมีการเช็คเรตติ้งมีการดูนะคะและบางทีก็อาจจะหมายถึงการมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวคุณที่มีคนเข้ามาเพิ่มเพราะว่าเดือนนี้ราศีตุลค่อนข้างจะมีเสน่ห์เนาะแล้วก็อาจจะมีทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับแบบว่าแหมมันมีอะไรให้ต้องคิดเยอะในเรื่องของการคุยกับคนเก่าหรือว่าจะไปคุยกับคนใหม่หรือว่าอะไรยังไงแหมจะเลือกใครดีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ สำหรับคนที่มีคู่หรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เดือนนี้ก็ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าความรักแฮปปี้หลั่นล้ามีความสุข อะไรที่รอคอยไว้นะ ก็จะได้พบเจอกับคู่ของคุณอย่างที่รอคอยคาดหวังเอาไว้ เหมือนจะมีการเดินทางนะคะ มาหากัน ถ้าหากเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะ หรือว่าอาจจะมีการแบบไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ อารมณ์แบบไปเที่ยวไป ใช้ชีวิตร่วมกันเพื่อให้ความรักมันผลิบานมากยิ่งขึ้น ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกับเขาคิดถึงกัน หรือว่าเป็นช่วงเวลาของการแบบ หว่านพืชไปก็เริ่มได้ผลผลิตนะคะ เริ่มมีการเก็บเกี่ยวความรัก มีการเดท มีการไปเที่ยวไปแฮงเอาท์ มีการแบบสานสัมพันธ์ การสร้าง passion ระหว่างกันและกันมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเลยทีเดียวนะ จะอิจฉาดีไหมเนี่ย ดันไม่ได้เกิดราศีนี้ซะด้วยสิ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะต้องระวังอะไรในเรื่องของของมีคม หรือว่า อาจจะเป็นสุขภาพกายภายในนะคะ เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่คุณจะต้องรักษาตัวอยู่พอสมควร อาจจะนอกจากในเรื่องของของมีคมไปแล้วเนาะ อาจจะมีในเรื่องของ ความเครียด ความวิตกกังวล หรือว่าอะไรที่มัน ไม่ใช่โรคที่จะรักษาได้ด้วยตาเห็นนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปแก้ในเรื่องของจิตใจ ความกังวลใจ ความไม่สบายใจ มันจะส่งผลกับร่างกายได้นะคะ สำหรับเดือนนี้ขอให้เวลาสำหรับการเยียวยารักษาจิตใจ และก็สุขภาพใจของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้น สุขภาพกายจะได้ดีตามไปด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นอาจจะต้องไปฟังพวกอโรมาเทอราพี รีแลกซ์ การไปนวด หรืออะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อผ่อนคลายความรู้สึกคิดเยอะ ความกังวล ความปวดหัวอะไรพวกนี้ที่คุณเป็นนะคะ บางคนอาจจะเป็นไมเกรน อาจจะเครียด อาจจะรู้สึกเหมือนแบบ ปวดหัวจี๊ดๆ เหมือนมีอะไรมาแทง มาเสียดที่หัวประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ขอให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ก็รักษาสุขภาพใจแล้วสุขภาพกายจะดีตามไปด้วยนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของคำแนะนำคำไกด์ไลน์สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไพ่บอกว่าความชอบจะดึงดูดความชอบนะคะ ถ้าหากคุณต้องการความรักที่สุกงอมผลิบานมากยิ่งขึ้น คุณก็ต้องรู้จักการรักให้มากยิ่งขึ้นนะคะ จินตนาการถึงสิ่งที่จะปรากฏในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ดึงดูดสิ่งเหล่านั้น ให้คุณคิดถึงสิ่งที่คุณอยากจะได้ แล้วคุณจะได้รับมัน พยายามนะคะ มีความอดทน มีความเมตตาให้มากยิ่งขึ้น อะไรที่คุณนั้นปรารถนามันกำลังจะเข้ามาค่ะ เพียงแค่คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง เพื่อรอคอยให้มันเข้ามาถึงอย่างที่คุณหวังเอาไว้ ตระหนักว่ามนุษย์ทุกคนนั้นแตกต่างกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการ แต่ขอให้คุณมีเมตตาแก่เพื่อนมนุษย์ และมีความอดทนในการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน จะทำให้คุณนั้นพบเจอกับความสุขและก็ความสมหวังได้นะคะ อะไรที่คุณกำลังทำอยู่ในช่วงนี้ค่ะถือว่าคุณมาถูกทางแล้วนะขอให้เชื่อมั่นในทิศทางที่แท้จริงที่เป็นของของคุณไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะคุณ อย่าไปพยายามที่จะเร่งรีบหรือว่าเร่งเร้ามากจนเกินไปค่ะเพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะการเดินในทิศทางที่ถูกเนี่ยไม่ว่าเราจะไปช้าหรือไปเร็วมันก็ไปถูกทางอยู่ดีนะคะเพราะงั้นมันไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องรีบจะต้องเร่งแต่เป็นเวลาที่คุณอาจจะต้องค่อยๆก่ออิฐสร้างบ้านที่เป็นรากฐานที่สำคัญของคุณเพราะงั้นขอให้ใส่ใจกับความสำคัญในทุกๆช่วงเวลาที่คุณกำลังทำกำลังสร้างความมั่นคงกำลังเดินทางไปในทิศทางที่คุณหวังเอาไว้ขอให้ใส่ใจและสร้างความมั่นคงให้ชัดเจนอย่ารีบร้อนมากจนเกินไปจนทำให้ผิดพลาดได้นะคะขอให้ระวังในเรื่องนี้และก็เป็นเรื่องของกระจกเงาสะท้อนเนาะสำหรับใครบางคนที่คุณอาจจะรู้สึกไม่ชอบใจไม่ชอบหน้ารู้สึกว่ามันไม่โอเค แต่อย่าลืมนะคะว่าคนเราบางครั้งอะค่ะเราเห็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราในตัวเขา มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนระหว่างกันและกันบางทีคุณเองก็อาจจะมีบางสิ่งเหล่านั้นน่ะลึกๆซ่อนอยู่ในตัวของคุณเองเหมือนกันเพราะเราทุกคนต่างเป็นมนุษย์ต่างมีความรักโลภโกรธหลงเหมือนกันทั้งหมดนะคะไม่ว่ายังไงการที่เขามาแสดงสิ่งเหล่านั้นให้คุณเห็นมันอาจจะหมายถึงการที่คุณถึงเวลาที่จะต้องจัดการกับความรู้สึกหรือสิ่งที่มีอยู่เหล่านั้นในตัวของคุณเองเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเหมือนกับมีสัญญาณเตือนบางอย่างให้ชาวลัคนาราศีตุลได้เห็นในกระจกสะท้อนสำหรับความสัมพันธ์ความรักหรือแม้กระทั่งผู้คนรอบตัวค่ะว่าอะไรที่มีอยู่ในตัวคุณที่คุณควรจะจัดการตอนนี้มันจะถูกสะท้อนออกมาให้เห็นในทิศทางที่คุณเห็นผู้คนรอบๆตัวคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ชอบเขาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจที่จะต้องอยู่กับเขาแต่บางที มันเป็นเหมือนสิ่งที่เข้ามาเตือนว่าเนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องปรับตัวนะสิ่งที่คุณจะต้องจัดการกับตัวคุณเองนะเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะไปจัดการกับใครได้แต่การที่คุณมองย้อนลงไปให้ลึกถึงจิตใจว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้ดีกว่าใครบนโลกใบนี้เพราะว่าเราทุกคนก็ต่างมีข้อเสียเหมือนกันหมดทุกคนบางครั้งสิ่งเหล่านั้นนะมันอาจจะทำให้คุณนะสามารถที่จะแก้ไขข้อบกพร่องจากกระจกสะท้อนเงาจากผู้อื่น ได้ ไม่แน่ใจว่าจะงงหรือเปล่าแต่มันเหมือนกับว่าขอให้เราอะไม่ได้ไปโฟกัสกับข้อเสียหรือว่าความผิดพลาดของคนรอบตัวแต่ว่าเอาสิ่งที่เรารู้สึกไม่พอใจนั้นน่ะกลับมาเช็คดูกับตัวเองกลับมาแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นสามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือดวงรายเดือนเดือนตุลาคมนี้นะคะสำหรับลัคนาราศีตุลชีวิตของคุณค่อนข้างจะแฮปปี้หลั่นล้ามีความสุขค่ะอารมณ์ช่วงนี้ดีเวอร์มากเลยนะจ๊ะรวมทั้งการเงินก็จะได้มาจากหลายทางการงานก็มีคนอุปถัมภ์ขอให้ระวังคนแทงข้างหลังเอาไว้นะจ๊ะแล้วก็ในเรื่องของความรักช่วงนี้จะมีตัวเลือกเข้ามาให้หวั่นไหวส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะเป็นช่วงของการสร้าง passion ในชีวิตรักชีวิตคู่รวมทั้งสุขภาพก็ขอให้ระวังพวกไมเกรนอาการตึงเครียดปวด หัวจี๊ดๆอะไรพวกนี้นะคะบางทีขอให้ระวังแล้วก็รักษาในเรื่องของสุขภาพนะแล้วก็คำแนะนำไพ่ก็อย่างที่บอกอะค่ะขอให้คุณดึงดูดแต่สิ่งที่ดีคิดแต่สิ่งที่ดีอะไรที่คุณอยากจะได้ก็ขอให้คิดถึงมันเข้าไว้อะไรที่ไม่อยากจะได้ก็ปล่อยมันไปค่ะคนที่คุณไม่ชอบก็ขอให้มองซะว่าเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เราเองก็มีข้อเสียเหมือนกันกับเขานั่นแหละเอาเวลาที่จะไปเครียดไปวิตกกังวลไปเกลียดขี้หน้าใครบางคนนะมาแก้ไขปรับปรุงทัศนคติกับชีวิตของตัวเราเองดีกว่าเนาะแล้วมันจะทำให้เรานั้นพบกับเส้นทางชีวิตที่ถูกต้องและเดินทางไปยังจุดที่ถูกที่ควรได้ในที่สุดขอให้มีความอดทนกับชีวิตเข้าไว้นะคะและสำหรับเดือนนี้นะคะก็เป็นการ guideline มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะเพราะว่าเป็นการดูดวงโดยรวมใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่ Facebook MinervaTarot ได้ค่ะหรือว่ายังไงก็หวังว่ามันจะเป็น guideline ดีๆที่จะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้บ้างไม่มากก็น้อยขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยและเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเดือนนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ